ค่ะ เดี๋ยวอันคุณพ่อบั้งไฟแสนเนาะ 6 กับ
ครับ
7นี่คือมาบนหนึ่งตัวแน่นอน
มาบน หนึ่งตัวแน่นอนอยู่ท้าย
อยู่ท้ายก็คือหลักหน่วย
หลักหน่วย
อ๋อ แน่นอนคือหลักหน่วยนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ จับคู่ค่ะพ่อจับคู่ค่ะ
จับคู่26 27
26 27ค่ะ
36 37
36 37ค่ะ
แล้วก็826
826ค่ะ
แล้วไปแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะ
เอาน้ำรองไปก่อนจักหน่อยบ่พ่อ
นี่ละเอาไปให้เที่ยงก่อน
ค่ะ
826 827
826 827นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้
นี่แหละ
ค่ะ แนวทางบัดนี้ขออันพ่อให้มาสี่หางกับสองชุดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
บัดนี้แนวทางงวดนี้พ่อว่ามันสิเป็นเลขมันสิเป็นไปแนวใดพ่อคิดว่า
คือว่างวดที่มางวดวันที่16นี่เนาะ
จ้า16สิงหาคม
คือว่าก็ปกตินี่มันก็เข้าเลยล่ะนี่สองตัวนี่คือว่าที่บ่พลาดล่ะนี่คือว่าพอที่หาตัวใส่ตัวเน้นให้ตัวนี้นะเพราะว่าสองตัวนี้ว่ามัน 100% เลยล่ะ
สองตัวนี้ว่าแม่น100% บ่พ่อ
แต่ว่ามันถูกมาทุกงวดทุกงวดแล้วก็บ่ทันลงรางเนี่ยถ้าบ่ทันออกตัวกลับทุกเที่ยเนี่ยพอย่านมันออกแสดงว่าออกตัวกลับเพราะว่ามันต้องออกนี่ออกเที่ยนึงมันเที่ยกันเขาซื้อ27นี่มันออก72จังซี่เนี่ยมันก็บ่ทันกลับมันบ่ทันออกกลับจักเที่ย
อ๋อ พ่อตั้งแต่พ่อเฮ็ดมานี่เลขพ่อนี่ ส่วนมากออกตรงหรือออกกลับ
นี่ยังก็
ปกติที่เอ็ดสูตรมานี่ส่วนมากออกตรงหรือออกกลับ ตัว
ส่วนมากออกตรงเลยเพราะว่าก็ว่าจะกลับตัวสามตัวนี่โต๊ดไว้โต๊ดไว้ก็ดี
อ๋อค่ะ
เพราะว่ากันนานๆมันสิออกตัวกลับนะสามงวดสามงวดมันสิออกตัวกลับอย่างเช่นนี้เลยสิ
โอ้ บ่ได้ขี้คุยบ่พ่อ
ฮะ
บ่ได้ขี้คุยบ่
บ่แล้วเอาหรือว่าที่พ่อให้ไปนี่บ่ทันซื้อก็ได้บัดห้ามนั่นคือว่าเอาไปเบิ่งก่อนก็ได้
ค่ะ
เอาไปซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้พอถ้ามันออกมาสิเสียใจเด้ล่ะ
แม่นพ่อแม่นแม่นแม่นความพ่อฟังเบิ่งซะก่อน
ซื้อไว้น้อยๆก็ได้จัก20 บาทนี่สิ
ค่ะ
เพราะ
เดี๋ยวสิลืมได้เนาะ
เออ
<laughs> ให้ตะแวงตะเว้นผัดสิว่าโอ้ยลืมให้แต่โดนโพดผัดสิลืมมันบ่แม่นแล้วมันก็ต้องเฮ็ด มันต้องเฮ็ดไว้นะว่ามีตัวใดตัวใดแน่
เพราะว่าอันเลขออกแล้วนี่พอดีคำนวณเลย
ค่ะ
คำนวณไว้แล้วก็คือแกพอฝันไปนำกำกับไปนำฝันแล้วพอนั่นแล้วพอถึงว่าฝันเข้าตัวใดพอมันสิเน้นตัวนั้นให้เลยอีกนะ
งวดว่างหันเลขฝันบ่เข้าได้พ่อ
เลขฝันบ่เข้า
ส่วนมากมันเข้านำกันบ่หนูถามแน่
แล้วเที่ยนี่กันพอได้เฮ็ดได้เป็นโคหกโคแล้วที่พอมาเสี่ยงเบิ่งนี่ ตัวนั้นเสี่ยงสามตัวจนมันออกกัน 579บ่
ค่ะ
579เนี่ยพอเสี่ยงกันวันว่าเขาไล่ขาหนีจากคนไปก็ไปเจอแห้งเจอหยังไล่กินหายโตกับนั่นมันก็ยังเห็น จนเลยลบเข้าไปอยู่ในถ้ำในเหวจนที่แห้งแต่ยังหาเจอ
บัดนี้ลูกถามแน่พ่อ เลขสูตร เลขฝัน กับเลขจุดธูปที่พ่อเฮ็ดอยู่สามเลขแม่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
บัดนี้ลูกถามแน่ว่าพ่อมั่นใจตัวใดมากที่สุด
คือว่ามั่นใจเลขสูตรเลขคำนวณพ่อนี่แหละ
อ๋อ
ตัวเลขฝันเลขธูปนี่พ่อมั่นใจ 50 เปอร์เซ็นต์ เลขฝันก็ 50 เปอร์เซ็นต์ก็เด้
อ๋อ ลูกเข้าใจแล้ว แสดงว่าพ่อนี่เอาเลขสูตรคิดคำนวณเป็นตัวหลัก
เอาคำนวณนี่เป็นตัวหลักเลย คันแม่นพ่อบ่ฝันพ่อก็ซื้อแต่ตัวคำนวณ
เอา
หรือฝันดีๆ เสี่ยงได้ก็สิซื้อ
ฝันกับจุดธูปนี่เป็นเลขเสี่ยงทายเนาะพ่อเนาะ
คือว่าเฮาอยากรู้นะว่าฝันกับจุดธูปนี่ เฮาฝันนี่มันเข้ากับเลขตัวเฮาคำนวณได้บ่ แล้วก็ไปจุดธูปมันสิเข้ากันบ่ คันจุดธูปกันบ่เข้ากัน บ่มีเลขเฮาติด เฮาก็บ่ซื้อเลย
แม่นบ่พ่อ
เฮาบ่เอาเลย
โอ้ ค่ะ อย่างน้อยต้องมีตัวติดเข้ามานำแม่นบ่พ่อ
เออ อย่างน้อยต้องมีตัวติด
แน่ คันซั่นก็ประกอบกันแล้วก็เลขฝันซะเนาะพ่อเนาะ ประกอบกันเนาะ
เออ คืองวดนี้นะ มันมี 92 เขาให้ 291 มันมีหนึ่ง มีสองหลักร้อยอยู่ก็เลย
เลขธูปพ่อตัวใดก็งวดว่างหัน
291
เออ เอามันเข้าสองตัวพุ้น เข้าหมดซุตัวพุ้นเด้นี่
เข้าสองตัว
เข้าสองตัว แต่ว่าเก้ามันไปเข้า
แต่ว่า
เลขล่าง
เขาบอกว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันตัวเพิ่นว่า
แม่นเนาะ
เออ แม่น เขาก็ถืกนี่แหละ
เอาพ่อ แม่นอยู่ หนูลืมเลขธูปพ่อไปเลยแหม เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ป๊าด อีหลีเด้ มันสามโตพุ้นเด้นี่พ่อ
เออ จังว่าบอกกันพวกช่างกึ่งอยู่โรงงานนี่แหละ แต่ว่าบอกไปซื้อก็ไปซอยกันซื้อผ้าแดง ผ้ามีสีเลยเด้อ เออ ผู้ละ 40-50 ก็ได้ เพราะจะดอก พอมาใส่คนนี้สิไปบอกเขาสิแต่งขันหมากขันพลู ดอกไม้ธูปเทียนไปให้เขา
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะบัดหางวดหน้าฮะ มันเข้าสามโตให้ตรงๆ ว่าซั่นเนาะ
อันซื้อผ้าเจ็ดสีบ่พ่อ
แม่น
โอ้
บอกเพิ่นไปสามสีเจ็ดสีนะ กันซื้อ เดี๋ยวมาให้มีจักสีเดียวให้ แต่ว่าบ่ต่ำกว่าสามสีนะ
โอ้ จ้า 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 เอา คันผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้นะคะ ท่านผู้ชม อยากทำบุญก่อนก็ได้ บ่เป็นหยัง ให้ก่อนเทื่อได้งวดหน้าเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า ครับ เพราะว่างวดหน้าบัดหาพ่อไปนั่งอีกไปจุดอีกครั้ง เข้าตรงๆ ให้นะ งวดบางหันมันให้ เพิ่นให้ 291 มันก็มาตรงเลย พอ
ค่ะ
261 281 861 นี่สินะ
291 ถ้าตีลังกาลงมาก็เป็น 261 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ แม่นความพ่อตัวนี้ หนูลืมเลขธูปเด้นี่ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
ว่าบ่ถืกเพิ่นก็คือกันถืก บอกกันพวกเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็ไปเบิ่งธูปนำเนาะ
ค่ะ
มื้อเช้าเพิ่นก็ไปเบิ่งธูปเนาะว่า 291 261 เพิ่นก็ว่านี่ก็เข้ากับเลขฝาเบิด เขาก็ว่าซั่น
พ่อ เดี๋ยวหนูถามแน่บัดนี้ พ่อ อันสิได้เอาเลขให้อีกอยู่แม่นบ่ แต่ว่าหลังจากนี้แม่นบ่คะ
หยังก่อครับ
อันให้นี่ยังสิให้อีกอยู่แม่นบ่ อันนี้ให้มาบางส่วนซื่อๆ แม่นบ่คะ
แม่น แม่น นี่คือว่าให้มาบางส่วนที่อันคำนวณไว้
คร่าวๆ ก่อนบ่
คือว่าเพราะเขาสิบ่ได้ว่าเอาเลขเขามาเล่นนะ
อ๋อจ้า
สิให้ตัวเด่นไปไว้ก่อน
ให้แนวทางไว้ก่อนเนาะ
ครับ ให้แนวทางไว้ก่อน ให้พี่น้องให้เอฟซีเพิ่นไปเสี่ยงไปหยังก่อน
มื้อใดสิให้ลูกโทรหาบัดนี้
เออ มื้อใดก็ได้
แสดงว่ามื้ออื่นได้ติ
เออ มื้ออื่นก็ได้
มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะ
เออ มื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ก็ได้ เพราะว่าไป จ้า ใส่หลวงพ่อก็อยู่ในออฟฟิศเนี่ย
ค่ะพ่อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บั้งไฟแสนหลายๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทั้งหลักทั้งคลิปทั้งไลฟ์นะนี่ เจ๊ตังอัดคลิปไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำ สำหรับคนที่ผ่านในไลฟ์สดนะคะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม 26 27 36 37 สามตัว 826 แล้วก็ 827 นะคะ งวดที่แล้ว โอ้ เพิ่นจุดธูปได้ 291 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันเนาะ มันออก 261 โอ้ เข้าหมดซุอันเลยค่ะ เนาะ ถือว่าเข้าหมด เดี๋ยวเจ๊ตังจะลองโทรหาคุณป้าช่วยนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวจะโทรหาคุณป้าช่วย เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าคุณป้าจะรับสายหรือเปล่าเนาะ ถ้าผู้ใหญ่อยากเฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่บั้งไฟแสน เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อผ้าเจ็ดสี ผ้าเจ็ดสีอันนะคะ อยากทำบุญนำเพิ่น เท่าใดกะจั่งทักแอดเจ๊ตังมานะคะ 0852470047 เดี๋ยวหาเบอร์ป้าช่วยก่อนนะคะ ป้าช่วยเข้าทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะคะ ป้าช่วยอยู่ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่บั้งไฟแสน ผู้ใดอยากทำบุญนะคะ แอดมินก็ลงเลขที่บัญชีให้แล้วนะคะ เลขที่บัญชีของพ่อใหญ่บั้งไฟแสน ส่วนเบอร์โทรนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจั่งใดกะท่านผู้ชมกะสามารถโอนไปตามเลขที่บัญชีที่แอดมินให้นะคะ ผู้ใดมีความประสงค์อยากจะไปซื้อผ้าเจ็ดสีนะคะ ซอยเพิ่นเนาะ ทำบุญไปในตัวนะคะท่านผู้ชม เพื่อเฮาสิได้มีโชคลาภในงวดสิมา ก็คืองวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะ ได้แล้วจั่งทำ หรือว่าทำก่อนได้ก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะท่านผู้ชม อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ทิ้งท้ายด้วยตัวเลขโชคลาภมันๆนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของแอดมินนะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้ ผู้ใดมีเลขเด็ดเลขดีเลขดัง คิดว่าเจ้าของแม่นเจ้าของชัวร์นะคะ อยากจะแบ่งปันทักทายแอดไลน์มาเบอร์นี้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอให้สุผู้สุคนโชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะคะท่านผู้ชม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ